เห็นหุ่นคนกรุงเทพแล้วแกไปตัดนมทุ้มแล้วค่ะซึ่งไปตัดผ้าตัดเอาไขมันออกนะคะ จะได้แบบตัวเล็กๆเหมือนคนกรุงเทพคน วันนี้ วันนี้เราพามาดามมาช้อปปิ้งนะคะ
Shopping, Shopping Queen.
Yeah Yeah I I
Shopping Queen from Germany.
yeah Yeah I take Madam Super Rich Madam to I Icon Siam
Madame. Oh,
shopping.
Shopping Queen from Iconsiam.
Yeah, okay, let's go.
Okay.
<laughs> Mylee ไปช้อปปิ้ง
My liebe Mama auch Shopping Queen.
อือฮะไม่ช้อปปิ้งเหรอ
Yeah.
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
Kannst du dich hier hinlegen, Schläfchen machen? Schlafen? Willst nicht Schläfchen machen?
ตองมาดาม มาดามลุยติงตอง
Ja, Madame.
มาดาม อัน
I dream for Louis Vuitton.
<laughs> ลุยติงตองลุย ติงตอง
My dreams, my dreams come not true.
ยา <laughs> ลุยติงตอง อันนั้นก็เฟนดี้นะเฟนดี้ <laughs> เฟนดี้ <laughs> เออ
Versace.
แล้วก็เวอร์ซาเชเออเวอร์ซาเชจะเอาแบรนด์ไหนอะมาดามจะเอาแบรนด์ไหนบอกมาสิ
Madame, ja, Madame.
มาดามมาดามจะเอาแบรนด์ไหนบอกมา
Madame, not rich. <laughs>
<laughs> เนี่ย can go there ลุยติง
Maybe, maybe, maybe we can go back to the other shop.
ตองลุยติง ตอง
<laughs> Maybe.
<laughs> Yeah, can go back to ประตูน้ำ
Yes.
<laughs> มาดามร้องไห้แล้วอะมาดามบอกว่าไปประตูน้ำกันดีกว่า
Prozente. Here, maybe it's
Prada อืม
why our husbands are not here.
Yeah, because they know before, they know in S one พวก
Credit card. They know, they know.
<laughs> พวกผู้ชายรู้ว่ามันมีช็อปปะเนี่ยเลยไม่มา <laughs> มา
Prada, hier Prada.
Prada เนี่ย Prada
Wo ist Papa?
ป้าดาไมลี่
Papa hat Kreditkarte. Papa hat Kreditkarte.
<laughs> ไมลี่ไปขอบัตรเครดิตป๊าป๊ามาไป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับคณะทัวร์เด็กและคนชราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราไม่พามาดามไปส้มบุบส้มบันตากแดดที่ไหนนะคะ เราพามาดามมาเดินห้างค่ะที่ Iconsiam ค่ะ
สาหร่ายอ่ะ อะไรอ่ะ
Spain. From come from Spain.
อื มอื ม ปา
Here, M S, yeah, your husband.
ปาบอกซาร่าซาร่ามาจะเป็นแบรนด์ในเยอรมันก็มีไม่ราคาไม่ค่อยแพง
M S.
เป็นแบรนด์จากประเทศสเปนนะคะ นี่ Hermes
So,
มาดามมาดามเกราเดเอาไดส์ Hermes
ah, yeah, nein, what is this?
Hermes
Yeah, for your husband with uh, M S.
<laughs> Yeah.
Yeah, because he has a parfum from her.
Ah, yeah, yeah, yeah.
Yeah, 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 yeah.
วันนี้ไม่อยากพามาดามไปตากแดดที่ไหนค่ะทุกคนเพราะว่า พอกลับมาจากวัดพระแก้วนี่มาดามคุณป้าซอนย่าต้องหายาแก้ปวดหัวทันทีเลยค่ะทุกคน วันนี้ไก่ก็เลยพาเอ่อปาสัญญาแล้วก็ไมลี่ป้าเจี๊ยบมาเดินห้างนะคะทุกคนแล้วก็เดินเล่นชิวๆค่ะแล้วก็ไก่รัวที่นี่มันมีเอ่อสนามเด็กเล่นหรือว่าสวนของเด็กอะค่ะที่ว่าเด็กสามารถเล่นได้ด้วยเออน่าจะดีกับไมลี่นะคะ
Yeah, that's ไหนดูสิ
แต่ตอนนี้นางเพลิดเพลินกับการเลือกกระเป๋าค่ะ ดูท่านางสิคะเอาปลาทำอะไรเอาเดินเอาเอานางแบบเดินต้องบัดอ้วกันเอา เออดีลูกฉัน
ไหน
เอาเอาเก็บไปว่างไม่ใช่ว่ารองให้ซื้อแล้ว เอาไปเลือกไม่แล้วละค่ะ เป็นโซ่ทองนะคะเอา
โอ้ว้าวชิค
มีลูกสาวก็ต้องพันนี้นะแต่ว่า
มันนี่ทำอะไร
แม่ก็ไม่ได้พันนี้นะคะแม่ไม่ได้เป็นคนแบบพันนี้นะแม่เป็นคนลุยๆเป็นคนใต้บ้านๆ
มันนี่เก็บสิ
<laughs> แต่ลูกสาวเนี่ยอย่าเลย ไม่รู้เร่งว่าพลือดี ให้นางเหลือกเปล่าเสร็จแล้วก็จะพาป้าสัญญาแล้วก็ทุกคนขึ้นไปดูน้ำตกจากเพดานที่ชั้นหกนะคะทุกคน
แป๊บนึง
Wow.
เออ เออนั่นแหละ เวลาลง ช้าช้า มันเป็นรอเก้า เอออยู่ทางนั้น ทางนั้นแหละ
Can stand hours for hours here.
Yeah.
Very, very nice.
Yeah. I have different นะ
So many, so many different things come from the waterfall.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Very nice. Wow.
พอยัง ช้อปปิ้งเหนื่อยค่ะ อืม ใช่ค่ะ Lady Lady ช้อปปิ้งเหนื่อยค่ะ <laughs> ตอนนี้มานอนแล้วค่ะ
Diva, Diva is sleeping.
ดีว่ะ ใช่ ดีว่ะ very tired from shopping yeah เออ
Swimming, first swimming, now shopping.
เอ อ เออ ใช่ค่ะ
Finish.
ไปที่ไหนก็หลับไมลี่นี่ค่ะ ไปที่ไหนก็หลับค่ะ Sag noch mal.
You can have something for me, a present.
อะฮะ อะฮะ
One for you and one for
<laughs>
Isabel.
เออ มาดามหวา
For free.
Ja for free มาดามมาดามหวาเห็นหุ่นคนกรุงเทพแล้วแกไปตัดนมทุ้มแล้วค่ะ
It's for free.
ซึ่งไปตัดผ่าตัดเอาไขมันออกนะคะ จะได้แบบตัวเล็กๆเหมือนคนกรุงเทพคน
But you became not from here, you became from here also, ne?
ผู้หญิง <laughs> โอเค Danke schön
Ah, bitteschön.
เออ อยากตัว เล็กๆ
Not only the best,
<laughs> อยากตัวเล็กๆเหมือนเขามั่งเสียงหวา
here also.
เดี๋ยวกลับบ้านมาเนี่ยนะ อีไม่กินอะไรเลยเสียงหวา พอเห็นเสื้อผ้าที่นี่เดี๋ยวขายกันตัวเล็ก คนที่นี่ตัวเล็กๆเสียงหวา เป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมาทันทีเลยมาดามหวานะคะ มาดามหวาฉันจะไม่กินอะไรเลยค่ะ ฉันจะอดข้าว ฉันจะลดสักสามสิบโลแล้วถึงกลับมากรุงเทพไหมนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็กลับมาซื้อเสื้อผ้าที่ว่าแขวนๆกันอยู่อะค่ะ <laughs> พามาดามมา มาดามแบบเครียดมากเลยค่ะ <chuckles> อันนี้นะคะ อันนี้คือพี่เจี๊ยบค่ะ พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบสวัสดีสิคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ พี่เจี๊ยบเป็นพี่สาวนะคะของไก่เอง <chuckles> โอ้โฮ เด็ก เด็กตกใจอะ เด็กตกใจ เด็กตกใจ <chuckles> เออ เป็นพี่สาวของไก่นะคะ ทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ เป็นสาวกรุงเทพ แหลงใต้ไม่ได้ แหลงใต้ได้ไหมคะ อยู่กรุงเทพนาน
อ๋อ อยู่กรุงเทพนานแหลงใต้ชับค่ะ
อ่า แหลงไม่ชัดเลย ต้องพูด
แหลงไม่ชับเลย
ค่ะ พูด พูดกลางชัดเปรีย เออ พูด
กลางจะ
เออ พูดกลางชัดเปรียเลย แหลงใต้ไม่ชัดเลยนะคะ <chuckles> คนนี้นะคะ <chuckles> ก็มาสั่งกาแฟค่ะ วันนี้เราก็ เอ่อ เขียน กินกาแฟไทยนะคะทุกคน กินกาแฟไทยค่ะ เอ่อ แต่ว่ามากินหรูสักนิดนะคะ เอ่อ เป็นกาแฟกระสอบนี่ไม่กินค่ะวันนี้ <chuckles> มาดาม พามาดามมาต้องกินกาแฟหรูหราหมาเห่านะคะ มากินริมน้ำค่ะ เห็น เห็นไหม เห็นวิวเลยค่ะ เออ พอดีฉันอุ้มลูกไม่ไหวอะค่ะทุกคน มันหลับใส่ตลอดค่ะ มันหลับใส่ตลอดค่ะ ไปไหนมันก็หลับค่ะ ดูสิคะ ฉันแบกไม่ไหวฉันก็เลยต้องหาร้านนั่งพักค่ะ ให้ ซึ่งให้นางนอนนะคะทุกคน ดูสิคะ ไปไหนก็หลับตลอดค่ะ ไปวัดพระแก้วก็หลับ <chuckles> ไปวัดพระแก้วก็หลับเลยว่ะ ไปเที่ยวไหนก็หลับ เสียงว่าไม่ไหวอะ เมืองไทยร้อนมาก เธอแล ทุกคนแล เธอแล ลูกสาวฉันแก้มแดงแป๊ดเลยค่ะ <chuckles> น่าเอ็นดูนี่ แมรี่ตื่นแล้ว อืม อืม สั่งสามชั้นทอด อื้อฮือ ของลดน้ำหนักเลย แต่น้ำจิ้มแจ่วนี่บ่แซ่บเด้อ อันนี้ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะทอดสำหรับมาดาม That is for madam for madam
Frühlingsrollen.
Ja Frühling ja อร่อยมาก อืม แล้วก็เป็นฟรายสำหรับไมลี่นะ ไมลี่ตื่นมาแล้วได้กินเลย อืม อันนี้มาดามว่าเผ็ดแล้วเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ย ทุกคน
Pommes. Lecker, beide Soßen kannst du nehmen.
นี่สาม ชั้นทอดนะคะไม่ยาเลยเนี่ย
Ketchup und Mayo. Mhm.
ของร้อยเลย
Magst du nicht? Schmeckt nicht? So. Gut. Ist nicht heiß, ne? Mäuschen?
อืม
อืม
นี่อาหารลดน้ำหนัก อาหารลดน้ำหนักค่ะทุกคน
อ
อืม อยู่เมืองนอกไม่ได้กิน
ื ม
อยู่เมืองนอกไม่ได้กิน ไม่มีกินมันนี้นะคะ
อ
Polizei, Madame.
ื ม อืม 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 อร่อย
กรอบ อืม
Da ist noch ein Pommes, Schatz.
กรอบ แต่น้ำจิ้ม
Guck mal, Pommes mit Ketchup und Mayo.
ต้องใส่ ต้องใส่พริกป่น ใส่พริกป่นน้ำปลา น้ำมะนาว มันไม่แซ่บเลย มันต้องไปกินข้างทาง นี่มาดาม มาดามวะ ต้องไปกินข้างทางอ่ะทุกคน อืม
Willst du das auch mal probieren?
อืม
Frühlingsrolle.
โอเคนะ
โอเค อุ้ย
อุ๊ย
Juckt vom Schwitzen, ne?
องซา เออ อืม ร้อนหัวเปียกหมดแล้วนะครับ นักท่องเที่ยว
คือวันนี้เรามากินอาหารกันบนตึกหรูหราแล้วก็ดูวิวไปนะคะทุกคน วิวนี่สวยงามอลังการถูกใจมาดามฝรั่งมากเลยค่ะ เพราะที่เยอรมันนะคะทุกคน เอ่อ เป็นตึกสูงๆแบบนี้มันไม่ค่อยมีนะคะ นอกจากในเมืองใหญ่ๆเหมือนฮัมบวร์กอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเมืองอื่นๆนั้น เมืองอื่นนั้นเขาจะแบบเป็นตึกโบราณโบราณ แล้วก็ความสูงเขาก็จะจำกัดนะคะ ไม่ให้สร้างสูงเกินที่กฎหมายกำหนดนะคะ เพื่อเขาอนุรักษ์เมืองไว้ค่ะ พอกินอาหารเสร็จนะคะทุกคน ไมลี่ก็ตื่นแล้วก็เต็มที่แล้วค่ะ
ไหนอ่ะ เมลี่จะขึ้นทางไหน
นางก็ออกมาเจอของเล่นค่ะ
มันเผาอะไรกันไม่รู้ปะเจี๊ยบเออต้องไปซื้อเรียน
ไมลี่ก็ต้องไม่พลาดแล้วนะคะ โอ้ ไปเจอโทมัสค่ะ
โทมัส
โทมัสล็อกโมทีฟเฟน โอ้ รถไฟของชอบของนางเลยค่ะ เออ เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ แต่ชอบของเล่นแบบเด็กผู้ชายค่ะ
เจี๊ยบไปแหละที่โต๊ะอ่ะ ที่โต๊ะข้างหน้า
<laughs> ชอบรถไฟนี่มากเลย ไม่พลาดสิคะ ทำพลือล่ะคะต้องควักจ่ายค่ะป้าเจี๊ยบสิคะงานนี้เป็นคิวของป้าเจี๊ยบต้องจ่ายแล้วค่ะ
เมลี่ เมลี่ได้ของเล่นแล้วว้าว
ล้านมาทั้งทีนะคะ ป้าเจี๊ยบรีบวิ่งไปเลยค่ะ ไปแลกเหรียญค่ะ <laughs> แลกมาทุ่งเติบ แลกมาโรยนี่ <laughs> มาหยอดให้ล้านค่ะ ล้านนี่ขี่รถไฟทำพลือล่ะคะ อ๋อ ป้าเจี๊ยบต้องเปย์ค่ะ แม่มันเปย์มันเปล่าปลิ้นไปแล้วค่ะ <laughs> ไม่มีตังค์เหลือแล้วค่ะ
นะคะ
<laughs> เออ พอมันก็ชิงหนี้แล้ววันนี้ มันไม่มากันค่ะ
อ๋อต้องต้องทำยังไงวิธีเล่น กดปุ่มซ้าย
ไมลี่ก็บายใจแล้วค่ะ ตื่นเต็มที่แล้วชาร์จแบตแล้ว ทีนี้ก็เต็มที่เลยค่ะ เล่นไปเลย เต็มที่เลย แม่บายใจเลย แม่ไม่ต้องควักเป้าเอง <laughs> เป็นคิวของป้ามันมั่งค่ะ ปีนึงไงควักควักเป่าให้ล้านคนอีพรื้ไปอะ พอเรียนหมด Mylee ก็เริ่มหาของเล่นใหม่ เพราะแม่ไม่ยอมให้ป้าไปแลกเหรียญแล้วค่ะ แม่บอกว่า Mylee ไปเล่นอะไรที่มันฟรีๆมั่ง เราชอบของฟรีนะ ถึงเราเป็นฝรั่งก็เราชอบของฟรีเหมือนเลย <laughs> เราไม่ใช่เป๊ะๆลูกเดียว เออ ก็ได้สนามเด็กเล่นนี่แหละค่ะทุกคน เล่นฟรีค่ะ ถูกใจเลย ถูกใจวัยรุ่นเลย นี่ก็มีรถไฟให้ขี่กันค่ะ วิ่งรอบในห้างเนี่ย ในฟลอร์นี่แหละค่ะ พอดีพ่อกับลุงมันกลับมาแล้วค่ะ เขาไปเที่ยวกันมาสองคน วันนี้นะคะ เขาทุ่มลูกทุ่มเมียเหมือนกันค่ะ ให้พ่อกับลุงนั่งรถไฟเป็นเพื่อนไปเลยค่ะ พอไหว้ชวนกันกลับบ้านนะคะทุกคน ลงมาชั้นล่างว่าทางออก เอ้า เจอหมีสองตัวนี่แล้วค่ะ เด็กๆกำลังมารุมมาตุ้มเลย Mylee ก็ไม่พลาดค่ะ ไปนัวเนียกับเขากันค่ะ ดูสิคะ เออ นุกกันใหญ่เลยค่ะ วันนี้ก็ปิดท้ายด้วยการเล่นกับหมีค่ะ แล้วก็หมดหนึ่งวันไปกับการเดินในห้างค่ะ เอ่อ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมคณะทัวร์คนชราและเด็ก <laughs> ของเรานะคะทุกคน เออ อาจจะไม่มีสาระอะไรสักนิดนึงวันนี้ <laughs> แต่ว่าเอาที่ป้าบายใจค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ